วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 วันนี้ก็ได้ <coughs> มาที่อำเภอแม่สาย <coughs> จังหวัดเชียงราย ซึ่งคณะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์ วันนี้ก็ได้มีโอกาสจะไปประเทศพม่า เพื่อจะได้ไปทัศนศึกษา ดูงาน ดูกิจการต่างๆ ดูอารยธรรม ดูวัฒนธรรมในประเทศพม่า ที่อำเภอเชียงตุง และอำเภอแม่ลา วันนี้ก็จะได้ข้ามแดนจากแม่สายเข้าสู่จังหวัดท่าขี้เหล็กและประเทศพม่าต่อไป <coughs> อันนี้ก็มาดู <coughs> รอบๆ บริเวณของอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ด้านหน้านี้ก็เป็น <coughs> เทศบาลตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ถนนสายนี้ก็เดินทางมาจากกรุงเทพฯ แล้วก็ถนนสายนี้ก็ไปยังประเทศพม่า จังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศพม่า ด้านซ้ายมือก็เป็นที่ว่าการอำเภอแม่สาย แล้วก็ที่ออกหนังสือผ่านแดน เมื่อกี้ก็ได้ไปออกหนังสือผ่านแดนเพื่อจะเข้าสู่ประเทศพม่า ด้านซ้ายมือก็เป็นโรงพยาบาลแม่สาย และสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย และด้านซ้ายมือก็เป็นสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงราย และก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์อำเภอแม่สาย ด้านซ้ายมือก็เป็นสาธารณสุขของ <coughs> อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย วันนี้ก็ได้ <coughs> มากับคณะ โอเค โอเคได้ป่ะ เรียบร้อยนะ มากับคณะทั้งหมดสองคันรถทัวร์ ซึ่งก็จะเดินทางไปประเทศพม่าด้วยกัน ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถเพื่อจะเดินทางไปสู่ประเทศพม่าอีกต่อไป วันนี้ก็มากับคณะทัวร์ของ <coughs> ศรีสุทนทัวร์ ตอนนี้ก็จัดการเรียบร้อยนะ